สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตภาพรวมพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ในงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผมนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็มาถึงช่วงที่ผมจะต้องมีการมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนของผมอีกแล้วนะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาดูในส่วนของภาพรวมของตลาดหุ้นกันก่อนนะครับ ว่าณตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงนะ สำหรับภาพรวมของดัชนีเซ็ตนะครับ อัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หรือว่าเมื่อวานนี้วันจันทร์ที่ผ่านมานะ ก็พบว่าดัชนีเซ็ตนะครับ ก็ปิดอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดสองสี่ จุด ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ดัชนีเซ็ตก็หลุดตรง หนึ่งพันห้าร้อย จุดลงไปนะครับ แต่สุดท้ายก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะ ก็หลุดลงไปอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง จุดนะครับ โดยที่ภาพรวมของการซื้อขายในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเนี่ย ฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อเข้ามานะครับ ก็คือสถาบันนะ ซึ่งก็ซื้อเข้ามาแต่เพียงผู้เดียวเลยนะครับ ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบห้าจุดศูนย์สี่ ล้านบาท ส่วนฝั่งขายนะครับ ก็นำโดยในส่วนของนักทุนต่างชาตินะครับ ที่ขายสุทธิออกมาประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบจุดสามเก้า ล้านบาท แล้วก็โบรกเกอร์นะครับ ขายสุทธิออกมาประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสองจุดสองเจ็ด ล้านบาท ในขณะที่นักทุนทั่วไปภายในประเทศนะครับ ก็ขายสุทธิออกมาประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบสองจุดสามเก้า ล้านบาท ในขณะที่เมื่อเรามาดูในส่วนของภาพรวมทั้งปี หกหก นะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เราก็จะพบว่านักลงทุนสถาบันนะครับ ก็ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท ในขณะที่นักลงทุนรายย่อยภายในประเทศนะครับ ก็ซื้อสุทธิเข้ามาประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่จุดแปดสาม ล้านบาท ก็คือซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าในส่วนของนักลงทุนต่างชาตินะครับ ก็เป็นฝั่งที่เน้นขายออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งก็ขายสุทธิออกมาประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท โดยที่โบรกเกอร์นะครับ ก็ขายสุทธิออกมาประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์เก้า ล้านบาท ทั้งปีนี้นะครับ ต่างชาติก็ยังคงเน้นในเรื่องของการขายสุทธิหุ้นออกมานะ โดยที่ฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อก็เป็นในส่วนของนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของสถาบันที่เริ่มเข้ามาซื้อแล้วนะครับ สำหรับภาพรวมของดัชนีเซ็ตนะครับ ในมุมมองของกราฟเทคนิคนะ ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ากราฟก็ค่อนข้างที่จะเสียทรงอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกครับ ตอนนี้ กราฟเซตเนี่ยก็สร้าง new low แล้วนะ ก็เลยมองว่า ถ้าเป็นการสร้าง new low แบบนี้นะครับ มันก็มีโอกาสที่ดัชนีเซ็ตน่าจะปรับตัวลงไปได้ต่อนะ แล้วก็จากการที่ดัชนีเซ็ตเนี่ยหลุดตรงบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดลงมาด้วย ก็เลยมองว่าแนวรับต่อไปที่น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับ จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าไปสะสม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูในส่วนของปัจจัยอื่นๆ ประกอบการตัดสินใจของเราด้วยนะครับ เพราะตอนนี้มันจะมีเรื่องของการเลือกตั้งอะไรพวกนี้ด้วยที่ก็จบไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของความคลุมเครือของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ที่คิดว่าก็น่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยก็ยังระแวดระวังอยู่นะครับ ยังแบบประมาณว่ายังไม่ยังไม่ได้เชื่อมั่นในเรื่องตรงนี้อยู่นั่นเองนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้เรากลับมาอัปเดตพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผมนะครับ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยผมไม่ได้เติมเข้ามา สองพัน บาทนะ ผมได้มีการเติมเงินเข้ามาจำนวน สามพันสองร้อย บาทนะครับ ในส่วนของ หนึ่งพันสองร้อย บาทที่เติมเพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็คือในส่วนของปันผลที่ผมได้รับนะครับ ของหุ้น เอ่อ ซี พี โอ นะครับ หุ้น พี ที แล้วก็หุ้น แอล พี เอช นะครับ รวมกันแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ ผมก็เติมให้มันเต็มเข้าไปเลย ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาท บวกกับในส่วนของ สองพัน บาทที่ต้องเติมเข้ามาในแต่ละเดือนอยู่แล้ว ก็รวมกันเป็น สามพันสองร้อย บาทนั่นเอง ทีนี้ในเดือนนี้นะครับ ผมก็มีการซื้อหุ้น บี ที เอส เข้ามาจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง หน่วยนะครับ ราคาที่ซื้อก็คือ เจ็ดบาท สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ตัวต่อมานะครับ หุ้น ซี พี โอ เนี่ยซื้อเข้ามาจำนวน สิบ หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับ หกสิบเอ็ดบาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น หุ้น แอล พี เอช นะครับ ซื้อเข้ามาจำนวน หนึ่งร้อย หน่วย ราคาที่ซื้อก็คือ ห้าบาท สิบ สตางค์ต่อหุ้น หุ้น พี ที นะครับ ซื้อเข้ามาจำนวน หนึ่งร้อย หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับ ก็คือ เจ็ดบาท สิบ สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็หุ้น พี ที ที นะครับ ซื้อเข้ามาจำนวน สิบเก้า หน่วย ราคาที่ซื้อนะครับ สามสิบเอ็ด บาทต่อหุ้น ปัจจุบันภาพรวมของพอร์ตของผมนะตอนนี้ก็ยังคงติดลบนะครับ โดยที่หุ้น บี ที เอส นะครับ ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมดก็คือ สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง หน่วย ราคาต้นทุนก็อยู่ที่ เก้าบาท สี่สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น ในขณะที่ราคาบนกระดานนะครับ ก็คือ เจ็ดบาท สามสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น บี ที เอส นะครับ ก็ยังคงติดลบ ซึ่งก็ติดลบค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อมานะครับ หุ้น ซี พี โอ เนี่ย มีจำนวนหุ้นทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเก้า หน่วย ราคาต้นทุนของผมนะครับ ก็คือ หกสิบสี่บาท ยี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับ ก็คือ หกสิบสอง บาทต่อหุ้น ซี พี โอ ของผมก็ติดลบอยู่นะครับ ติดลบประมาณ สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยในระหว่างเดือนนะครับ ก็มีการบวกขึ้นมาอยู่พอสมควร แต่ว่าก็มีแรงเทขายออกมานะครับ ทำให้ อ่า พอถึงณตอนนี้เนี่ยมันก็เลยติดลบนั่นเองนะครับ หุ้น แอล พี เอช นะครับ มีจำนวนหุ้น สามร้อยสี่สิบสาม หน่วย ราคาต้นทุนนะครับ ห้าบาทห้าสิบสาม สตางค์ต่อหุ้น ราคาบนกระดานนะครับ ห้าบาทสิบ สตางค์ต่อหุ้น ตอนนี้ แอล พี เอช ของผมก็ติดลบนะครับ ติดลบประมาณ เจ็ดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อเข้ามานะ หุ้น พี ที นะครับ มีจำนวนหุ้นทั้งหมด สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ หกบาทยี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับ ก็คือ เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น ณ ตอนนี้หุ้น พี ที ของผมก็ยังคงบวกนะครับ ซึ่งก็บวกอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้น พี ที ที นะครับ ก็มีจำนวนหุ้นทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบหก หน่วย ราคาต้นทุนก็คือ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ส่วนราคาบนกระดานนะครับ ก็คือ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น พี ที ที ก็ยังคงลบเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็ลบอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะ โดยภาพรวมผมแล้วนะครับ พอร์ตของผมก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับปัจจุบันนะครับ ต้นทุนของผมทั้งหมดก็คือ แปดหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ซึ่งก็แบ่งเป็นในส่วนของปันผล แล้วก็ส่วนต่างราคาที่ผมมีการขายออกมา แล้วก็ในส่วนของเงินที่ผมมีการเติมเข้ามาในแต่ละเดือนนะครับ เดือนละ สองพัน บาทเนี่ย จำนวน เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาอัปเดตในส่วนของหุ้นรายตัวนะครับ ทั้ง ห้า บริษัทนี้ของผมนะ ในส่วนของ บี ที เอส เนี่ยก็ยังไม่ได้มีงบผลประกอบการในไตรมาสล่าสุดออกมานะครับ ก็ยังไม่ได้มีการประกาศออกมา แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของความคลุมเครือของการจัดตั้งรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะส่งผลต่อ บี ที เอส พอสมควรนะ ซี พี โอ นะครับ ผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นะครับ ก็มีการประกาศออกมาแล้ว ซึ่งผลประกอบการนะครับ ก็ปรับตัวดีขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปี หกห้า นะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างเริ่มเห็นภาพที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับหุ้น พี ที นะครับ ก็เช่นกันนะ ผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นะครับ ก็มีการประกาศออกมาแล้ว ซึ่งกำไรสุทธินะครับ ของตัวบริษัทก็ปรับตัวดีขึ้นนะ เมื่อเทียบกับในช่วงไตรมาสเดียวกันของปี หกห้า นะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ แปดสิบหกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะ ต่อมาหุ้น แอล พี เอช นะครับ ก็พบว่านะครับ ผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกหก นะครับ กำไรสุทธิของตัวบริษัทก็ปรับตัวลดลงนะครับ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับ ปรับตัวลดลงประมาณ แปดสิบแปดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ อันเนื่องมาจากช่วงปี หกห้า เนี่ย มันจะมีในเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ย เขาก็จะได้รับประโยชน์ตรงนี้ไปนะครับ ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่แปลกอะไรนะ ส่วนสำหรับหุ้น พี ที ที นะครับผลประกอบการในช่วงไตรมาสหนึ่งปีหกหกเนี่ยก็มีการประกาศออกมาซึ่งกำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับก็ปรับตัวดีขึ้นเมื่อเทียบกับในช่วงรายการของปีหกห้าที่ผ่านมานะครับโดยที่กำไรสุทธิก็ปรับตัวขึ้นมา สิบสองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับของไตรมาสหนึ่งปีหกห้าที่ผ่านมา ก็ถือว่าก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นเนาะของหุ้น พี ที ที นะครับแต่ว่าราคาก็ยังอยู่ในแนวโน้มของการเป็นขาลงอยู่นะ สำหรับหุ้น พี ที นะครับ โอเคโดยภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตภาพรวมของพอร์ตลงทุนหุ้นแบบ DCA ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผมนะครับ อ่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับแล้วก็เพื่อนท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยในที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ